ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สองคือเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอิทังโคปนภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง หรือก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้ก็มีอยู่ ยายังตัณหานั่นคือตัณหา โภโนภวิกา อันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีก นันทิราคะสหคตาประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจของความเพลิน ตัตระตัตราภินันทินีเป็นเครื่องให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆสยที่ทางได้แก่ตัณหาเหล่านี้คือ กามตัณหา ตัณหาในกาม ภวะตัณหา ตัณหาในความมีความเป็นวิภวตัณหาในความไม่มีไม่เป็น อริยสัจข้อที่สองนี้แสดง สมุทัย คือเหตุ หรือมูลเหตุที่เป็นที่ตั้งขึ้นงอกขึ้นแห่งความทุกข์ทรงระบุไปที่ตัณหา สิ่งที่เรียกว่าตัณหานี้ในภาษาบาลีมีความหมายชัดเจนรัดกุมหมายถึงความอยากที่มาจากความโง่ สำหรับความอยากหรือความต้องการที่มาจากปัญญา นั่น ไม่ใช่ตัณหา แต่ในภาษาไทยนี่พอพูดว่าความอยากแล้วมันกินความรวมไปหมด จะมาจากความฉลาดหรือมาจากความโง่ก็เรียกว่าความอยากไปหมด ที่ถ้าพูดว่าตัณหาคือความอยากความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันก็เกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิด จนกว่าเมื่อไรจะรู้ว่าไอ้ความอยากที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้ ต้องเป็นความอยากชนิดที่มาจากอวิชชาคือความโง่ความไม่รู้ ปราศจากความรู้ นั่นแหละคือตัณหา แต่ถ้ามันมาจากปัญญาจากวิชาจากความเข้าใจที่ถูกต้องนี่เขาไม่เรียกว่าตัณหา แม้จะเรียกว่าสังกัปปะอย่างที่เราเรียกเป็นองค์ที่สองของมรรคมันก็เป็นความต้องการเหมือนกัน แต่มันเป็นความต้องการที่ถูกต้องความอยากที่ถูกต้องเรียกว่า สัมมาสังกัปปะเพราะว่ามันมาจากสัมมาทิฏฐิ ความรู้ความเข้าใจถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิทำให้เกิดสัมมาสังกัปปะมีความดำริใฝ่ฝันหรือต้องการหรืออยากที่ถูกต้อง นี่เราไปเรียกเสียว่าสัมมาสังกัปปะไม่เรียกว่าตัณหา เพราะความอยากที่นี้ไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ยังแถมจะเป็นความอยากที่จะดับทุกข์จะทำลายความทุกข์ ท่านคนไทยเมื่อพูดโดยภาษาไทย เมื่อพูดว่าความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้ว ต้องให้เข้าใจว่ามันเป็นความอยากที่หมายถึงตัณหาในภาษาบาลี แปลว่าความอยากด้วยอำนาจของความโง่คืออวิชชา ในที่นี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสด้วยภาษาบาลีแก่บุคคลที่ฟังภาษาบาลีท่านก็ไม่จำเป็นที่จะพูดให้มันยืดยาดว่าความอยากที่มาจากอวิชชา ท่านพูดว่ามันมาจากตัณหาสั้นๆรุ่นๆมันก็พอแล้ว เพราะว่าคำว่าตัณหานั้นมันจำกัดความหมายของมันชัดอยู่ในตัวแล้วว่าเป็นความอยาก ที่มาจากอวิชชา นั่นจึงตรัสว่าเหตุให้เกิดทุกข์นี้ก็คือตัณหาเท่านี้ก็พอแล้ว แล้วก็มีบทประกอบทำให้ชัดยิ่งขึ้นมาอีกว่าโปโนภวิกา ตัณหาอันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดใหม่ นันทิราคะสหคตา ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดเพราะมันเพลิดเพลิน เพลินอยู่ในอารมณ์นั้นๆนี่มันเห็นชัดว่าความโง่ทั้งนั้น ไอ้ความอยากเกิดใหม่อยากมีใหม่อยากเป็นใหม่นี่มันก็เป็นความโง่ แล้วที่ไปเพลินอยู่นั้นมันก็เป็นความโง่ จึงเป็นความอยากของความโง่ ทีนี้ก็แบ่งความอยากของความโง่นี่ออกเป็นสามพวก เรียกว่ากามตัณหาความอยากที่เป็นไปในเรื่องของกามารมณ์ เป็นเรื่องระหว่างเพศ แล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภวตัณหาความอยากที่เป็นไปใน ทางความมีความเป็นจะเป็นนั่นจะเป็นนี่ แล้วก็อันที่สามเรียกว่าวิภวตัณหาอยากในความไม่มีไม่เป็น ความอยากในทางกามารมณ์นั่นเป็นที่เข้าใจกันได้โดยง่าย ความอยากในความมีนั่นเป็นนี่ก็เข้าใจกันได้ไม่ยาก แต่ความอยากในความไม่มีไม่เป็นนั่น มันต้องสังเกตดูให้ละเอียดจึงจะเห็นว่า บางทีมันก็มีปัญหาในเรื่องที่เราไม่อยากจะมีไม่อยากจะเป็น เช่นอยู่อย่างนี้ไม่พอใจแล้วก็อยากจะตาย บางเวลาความโง่ ครอบงำมากถึงขนาดหนักก็ไปฆ่าตัวตาย นั่นทำไปด้วยวิภวตัณหา คือตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ นี่สรุปความว่าบรรดาความอยากของมนุษย์เราในโลกนี้ มีเพียงเท่านี้คือมีเพียงสามอย่างเท่านั้น ถ้าไปจำแนกแจกแจงโดยรายละเอียดแล้วมันเป็นตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสน แต่ถ้าสรุปแล้วมันมีแต่เพียงสามชนิดนี้ ทั้งสามชนิดนี้รวมเข้าด้วยกันแล้วเป็นเพียงอย่างเดียวเรียกว่าตัณหา อยากด้วยความโง่แล้วก็เกิดความทุกข์ หมายความว่าเมื่ออยากอย่างไรแล้วมันมีตัวฉันที่เป็นผู้อยากความรู้สึกเป็นตัวฉันเมื่อมีผู้อยากนั่นแหละคืออุปาทาน เมื่ออุปาทานอันนี้เข้าไปมีในสิ่งใดอันนั้นก็เป็นความหนักใจทรมานใจบีบทับจิตใจขึ้นมาทันที ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ มันก็ ถูกยึดถือว่าเป็นตัวตนของตนโดยอุปาทานอยู่บ่อยๆ เพราะว่ามันมีของข้างนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย มันเข้ามา เกี่ยวข้องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย รูปที่สวยหรือไม่สวยเสียงที่เพราะหรือไม่เพราะ กลิ่นที่หอมหรือเหม็นรสที่อร่อยหรือไม่อร่อยสัมผัสที่นิ่มนวลหรือกระด้างกระทั่งไอ้ ความรู้สึกทางใจที่ เป็นที่พอใจหรือไม่เป็นที่พอใจ พอเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันก็เกิด การปรุงแต่งไปตามเรื่องราวของจิตใจจนเกิดความอยากชนิดนี้ขึ้นมาได้เช่นตาเห็นรูปที่สวย มันก็เกิดความอยากที่จะยึดครอง เห็นรูปที่ไม่สวยเมื่อเกิดความอยากที่จะทำลายเสียอย่างนี้เป็นต้น ความอยากอย่างนี้ทั้งสองชนิดนี้เป็นความอยากของความโง่ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่า เป็นความทุกข์ ปริยายใดปริยายหนึ่ง ตัณหา จึงถูกจัดไว้ ในฐานะเป็นสมุทัย คือที่เกิดขึ้นแห่งความทุกข์เช่นนี้ เพราะมันทำให้เกิดอุปาทาน พอมีอุปาทานในสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นของหนักบีบกดทับจิตใจของบุคคลนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่านี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอริยสัจข้อที่สอง ทีนี้ก็มาถึงอริยสัจข้อที่สามเรียกว่า ความดับแห่งความทุกข์ มีพระบาลีว่าอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ก็มีอยู่ โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคนิโรโท นั่นคือความดับสนิท เพราะความจางไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้นนั่นเอง จาโคเป็นความสลัดทิ้ง ปฏินิสสโคเป็นความสลัดคืน มุตติความปล่อยอนาลโย เป็นความกระทำไม่ให้มีที่ตั้งที่อาศัยซึ่งตัณหานั้น คำพูดมีหลายคำแต่รวมความแล้วก็เหลือคำเดียวคือว่า ดับไปโดยไม่มีเหลือแห่งตัณหานั้น นั่นเป็นความดับแห่งเหตุของความทุกข์ ดังนั้นความทุกข์จึงดับไป นั่นจึงถือว่าความที่ดันตัณหาดับไปนั่นแหละเป็นความดับแห่งความทุกข์ จาโคเป็นความสลัดทิ้งปฏินิสสโคเป็นความสลัดคืน นี่หมายความว่ามันตรงกันข้ามกับอุปาทานที่กล่าวมาแล้วในข้อสอง อุปาทานมันต้องการจะเอาไว้จะกอดรัดไว้ไม่ยอมปล่อย ที่เข้ามาถึงข้อนี้มันเป็นการดับแห่งตัณหา เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการปล่อยออกไปหรือสลัดกลับออกไป นี่เรียกว่าหลุดพ้น ไม่มีอาลัย หมายความไม่มีที่ตั้งที่อาศัย แห่งตัณหานั้นก็ไม่มีที่ตั้งที่อาศัยแห่งความทุกข์นั้น นี่เรียกว่าอริยสัจข้อที่สามเป็นความดับไม่เหลือแห่งความทุกข์